น้องค่อยๆกินนะ คุณจะทำอะไรอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ ผมแค่สงสารน้องเขาอ่ะ
สงสารอย่างนั้นเหรอ
พี่คะ พี่อย่าเข้าใจผิดนะคะ พอดีว่าฉันเข้ามาในเมืองเพื่อมาหางานทำแต่พอออกจากรถทัวร์เท่านั้นแหละค่ะ โทรศัพท์และเงิน10,000 บาทของฉันก็หายไป ต้องขอบคุณพี่ผู้ชายคนนี้นะคะที่เลี้ยงบะหมี่ฉัน เออ พี่พวกพี่สองคนอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน อืม น้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวอ่ะ อยู่ข้างนอกแบบเนี้ยมันอันตรายอ่ะ ดูสินี่ก็ค่ำแล้วฝนก็ตกด้วยอ่ะ นี่นะ เงิน2,000หนูเอาไปหาโรงแรมแถวนี้พักก่อน พรุ่งนี้ก็หาทางกลับบ้าน
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ชาตินี้ฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณพี่เลยค่ะ
นี่คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะหลอกลวงก็ได้
ไม่ใช่หรอก
แล้วคุณรู้ได้ยังไง
ก็นี่ไง ผมเก็บเงิน10,000 บาทกับมือถือได้อ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่
สี่ นั่นมันกล่องอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าแม่หนูส่งอาหารทะเลมาให้อะค่ะ นี่สดมากเลยนะคะคุณแม่
ที่รัก นี่แม่คุณน่ะรักคุณจังเลยนะ ส่งอาหารทะเลมาให้กินตลอดเลยอ่ะ
ก็แน่นอนสิคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยรีบเอาแช่ฟรีซไว้ แล้วเย็นนี้หลังเลิกงานกลับมา ฉันจะทำเมนูอร่อยให้คุณกับแม่กินนะคะ
อืม
อาหารทะเลเหม็นคาวจะตายไปน่ากินตรงไหนเนี่ย
มาเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
เอ๊ะ หายไปไหนนะ อ๋อ วันนี้ก็ไม่มี
ที่รักคุณหาอะไรอยู่อ่ะ
เออคุณคะ คุณเห็นอาหารทะเลที่เราแช่เมื่อเช้าไหมคะ ฉันหาไม่เจอค่ะ
ก็อยู่ในช่องฟรีซไงมันจะหายไปไหนได้
พวกแกไม่ต้องหาแล้ว วันนี้น้องสาวแกมาที่บ้าน เอาอาหารเสริมมาให้ฉันเต็มไปหมดเลย แล้วฉันก็ไม่มีอะไรให้น้องแกฉันก็เลยเอาอาหารทะเลให้ไป
แม่คะ ทำไมแม่ไม่ถามหนูก่อนล่ะคะ ก่อนที่จะเอาให้น้องอ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องถามแกด้วยล่ะ ก็แค่อาหารทะเลเหม็นๆนั่นเนี่ยให้น้องแกไปอะนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า
แม่ครับ เพราะว่าเซียชอบกินอาหารทะเลแม่ยายผมก็ตั้งใจส่งอาหารทะเลมาให้ลูกสาวเขากินแต่แม่กลับเอาไปให้คนอื่นแบบเนี้ย
คนอื่นที่ไหน นั่นน่ะน้องแก ก็มีแต่เมียแกนั่นแหละที่ชอบกินอาหารทะเล ส่วนแกกับฉันน่ะมันชอบกินที่ไหนล่ะฮะ แล้วก็แบ่งๆให้น้องไปชิมบ้างมันจะเป็นอะไรไป เก็บไว้ที่เนี่ยกินไม่หมดก็ต้องทิ้งอยู่ดี ว่าแล้วเชียร์ เธอเนี่ยมันไม่ใช่แม่ศรีเรือนที่ดีจริงๆเลยเนาะ ลูกชายฉันก็ไม่เชื่อ แล้วเนี่ยมีไม้ถูพื้นแล้วทำไมไม่เอามาถู แล้วนี่ใช้อะไรถูฮะ มันสิ้นเปลืองเปล่า
แม่คะ ไม้ถูพื้นนั้นเก่าผ้ามันเก่าแล้วนะคะ ยิ่งถูพื้นก็ยิ่งหม่น ไม้ม็อบอันเนี้ยดันฝุ่นได้ดีกว่านะคะ หนูมาคิดดูแล้ว ใช้แบบนี้คุ้มกว่าเยอะเลยนะคะ ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลย ไม่ต้องเปลืองน้ำยาถูพื้นด้วย นี่ทางร้านเขาจัดโปรด้วยนะคะ หนูก็เลยซื้อตุนมาเป็นลังเลย แม่คะ แม่เห็นม็อบดันฝุ่นที่หนูซื้อมาวันก่อนไหมคะ หนูจำได้ว่าหนูเก็บไว้ในนี้ แต่ตอนนี้หนูไม่เห็นแล้วค่ะ
ฉันไม่เห็น
แปลกจัง ครีมทาหน้าที่ซื้อมาใหม่ ก็หาไม่เจอ ค่ะ
ว่าไงลูก
แม่คะ ม็อบดันฝุ่นที่แม่ให้หนูมาเมื่อวานอะใช้ดีมากเลยค่ะ และครีมทาหน้าก็ใช้ดีดีค่ะแม่
ใจดีก็ดีแล้ว แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่โทรกลับลูก
แม่คะ หนูได้ยินหมดแล้วนะคะ ความจริงแล้ว แม่เอาม็อบดันฝุ่น และครีมทาหน้าของหนู ให้น้องลูกปลาหมดเลยใช่ไหมคะ
แม่ครับ
หนูไม่เข้าใจ ว่าทำไมแม่ต้องทำแบบนี้ ของพวกเนี้ยไม่ใช่ว่าน้องลูกปลาไม่มีเงินซื้อนะคะ
เรามันก็คนบ้านเดียวกัน ทำไมต้องแยกด้วยล่ะ ฮะ ลูกปลา เขาก็เป็นเหมือนน้องเธอคนหนึ่ง เรามันเป็นคนครอบครัวเดียวกัน ของของเธอมันก็เหมือนของของน้องนั่นแหละ
แม่ นี่แม่รู้ตัวบ้างไหมว่าแม่พูดอะไรออกมา
ช่างเถอะค่ะคุณ แม่คุณพูดถูก เรามันคนบ้านเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องแยกแยะ ว่าของใครเป็นของใคร
โอ้โห ถือของเยอะขนาดเนี้ย จะไปไหนกันเหรอ
พอดีวันนี้วันเกิดแม่ยายผมอะครับ เราสองคนก็เลยว่าจะไปฉลองวันเกิดให้แม่ยายหน่อยครับ
แค่ไปร่วมงานวันเกิดอะทำไมต้องซื้อของเยอะแยะขนาดนี้ด้วยฮะ ของเยอะแยะขนาดเนี้ยแม่เธอคงไม่ชอบหรอก เอาไปแค่อย่างสองอย่างก็พอ แล้วที่เหลือก็เก็บไปที่บ้านนี่แหละ
แม่คะ แม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ มีของอยู่ชิ้นหนึ่งค่ะ แม่หนูต้องชอบมากแน่ๆเลย นี่ค่ะ
นี่มันกระเป๋าหลุยของฉันนี่
ใช่ค่ะ กระเป๋าของแม่ แต่หลังจากเนี้ย มันก็จะเป็นของแม่หนู แม่หนูอ่ะบ่นอยากได้กระเป๋าสวยๆมาตั้งนานแล้ว หนูเห็นว่าใบเนี้ยแม่ไม่ค่อยได้ใช้ หนูก็เลยคิดว่าเอาไปให้แม่หนูใช้ดีกว่า ถ้าเป็นกระเป๋าใบนี้ไปให้แม่หนู แม่หนูคงดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ
แต่นี่มันของฉันเธอจะไปให้ของขวัญวันเกิดแม่เธอได้ไงเธอจะบ้าไปแล้วเหรอ
คุณแม่คะ คุณแม่เป็นคนพูดเองนี่คะ ว่าเราเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ของในบ้านก็ต้องแบ่งกันใช้ แม่สามีหรือแม่แท้ๆก็เหมือนกัน ของของแม่สามีก็เหมือนของของแม่หนูนะคะ
ฉันไม่สนเอาของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเอามานี่
ได้สิคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม่ก็เอาของทั้งหมดของหนูที่แม่ยกให้คนอื่น คืนมาให้หมดก่อนค่ะ แล้วหนูเนี่ย ก็จะคืนกระเป๋าใบนี้ให้ ไปเถอะค่ะ
นี่แก
ทุกคน กินอิ่มกันแล้วถ้างั้นเช็คบิลนะ น้องเช็คบิล
ยอดทั้งหมด 2,000 บาทค่ะ
เฮ้ยกูจ่ายเอง
พี่ กูจ่ายเอง
ไก่ กูจ่ายเอง
เอานะพี่กูขอจ่ายเองนะ
กูบอกไม่ต้องไงกูบอกเดี๋ยวกูจ่ายเองไง
พี่กูจ่ายเอง
กูบอกกูจ่ายเองไง
เอานะกูขอจ่ายเองนะพี่
เฮ้ยไก่
แล้วทำไมสองคนนั้นต้องวิ่งออกไปด้วยคะ
เออ นั่นดิพี่ ทำไมพวกมันต้องวิ่งออกไปด้วยอ่ะ
นี่แกไม่รู้เหรอว่าพวกมันสองคนเนี่ยไม่อยากจ่ายค่าอาหาร
เอ้า
จะให้กูจ่ายตังค์งั้นเหรอ ไม่มีทาง
เฮ้ยดีนะเว้ยพวกกูสองคนนะไหวตัวทัน
ไป พี่ ตายหาละ กระเป๋ากูลืมอยู่ในร้านน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องกลับไปเอาหรอกกระเป๋าแค่ใบเดียวอ่ะเดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่
เฮ้ยไม่ได้เว้ย กระเป๋าใบเนี้ยกูยังผ่อนไม่หมดเลย
แล้ว พวกมันสองคนกลับไปยังวะ
เออว่ะ พวกกูไปแอบดูไหม
ไป
พี่ พวกมันไม่อยู่แล้วว่ะ ไป พี่ ไม่เห็นว่ะ ไป เดี๋ยวเราไปถามที่เคาน์เตอร์ไป น้องครับ น้องเห็นกระเป๋าของผมที่ลืมไว้ห้องมี8ไหมครับ
ใช่ใบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใบนี้เลยครับ
เออ น้องครับแล้วมีคนจ่ายเงินหรือยังอ่ะ
มีเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วใครเป็นคนจ่ายอ่ะ
ใครเป็นคนจ่ายฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ที่ฉันรู้ก็คือเขาเอาเงินจากกระเป๋าใบนี้จ่ายค่ะ
อะไรนะ เอาเงินจากกระเป๋าใบนี้เหรอครับ
ไปไปไปกลับมา
คุณสองคนอย่าเพิ่งไปนะคะ พอดีว่าค่าอาหารยังจ่ายไม่ครบเลยค่ะ
เอ้า ก็เมื่อกี้น้องบอกว่าพวกเขาจ่ายไปแล้วนี่
คือในกระเป๋านี้มีเงินแค่ 1,500 บาทค่ะค่าอาหารค่ะอีก500 บาทค่ะที่ไม่จ่าย
แล้วทำไมน้องไม่เก็บกับเขาล่ะ
ก็เขาบอกฉันว่าคุณสองคนจะกลับมากระเป๋าอยู่อะค่ะถ้าคุณกลับมาก็เก็บเงินกับคุณได้เลยค่ะ
กูบอกแล้วไงมันไม่ต้องกลับมาเอา
กูโง่เองว่ะกูพลาดได้ไงวะ
รบกวนสแกนจ่ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียอารมณ์เลยว่ะ พวกมึงแท้ๆเลยเนี่ย
หนูปา หนูคิดว่าพี่นิสัยดีไหม
ก็ดีนะ
ถึงพี่นิสัยจะดีเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่า พี่โมโหไม่เป็น ถ้าเธอคิดจะหลอกน้องชายพี่ไปวันๆแบบนี้ พี่ว่าเธอออกจากบ้านพี่ไปเลยดีกว่า
นี่พี่หมายความว่าไงอะ แล้วมีอะไรกินรองท้องไหม
กินส้มรองท้องก่อนไหม
ใช่ฉันกินน้ำเปลือกหรือไง
เอาโน่เที่ยวหาพี่เหรอ
ครับ
แล้วนี่แฟนแกเหรอน่ารักดีนี่
ใช่ครับ ผมถึงอยากพามาให้พี่ได้รู้จักอะครับ
ฮัลโหลแก คืนเนี้ยเดี๋ยวเราไป warm up กันนะ ฉันเจอผู้ชายคนหนึ่งดูซื่อๆแต่สายเปย์มากเลยอะแก
ผู้หญิงแบบนี้เหรอ
ปกติแกไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ
เออช่างมันเถอะ มาถึงบ้านแล้วก็คือแขกนั่นแหละไปเข้าไปคุยกันในบ้านไป
ครับ ลูกปลาไป เข้าบ้านอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวก่อนนะนั่งพักก่อน
ฉันหิวแล้วอะ ข้าวไม่เสร็จอีกเหรอ
ใจเย็นนะพี่ชายกำลังทำให้อยู่อ่ะ
แล้วมีอะไรกินรองท้องไหม
กินส้มรองท้องก่อนไหม
ใช่ฉันกินน้ำเปลือกหรือไง นี่ ไปบอกพี่ชายแกให้ทำเร็วๆได้ไหม ฉันหิวมากแล้วเนี่ย
เออ งั้นเดี๋ยวโน่ไปช่วยพี่ชายก่อนนะ พี่ครับเดี๋ยวโน่ช่วยนะครับ
โน่ ผู้หญิงแบบนี้เหรอที่แกเอามาเป็นแฟน
พี่ครับปกติแกไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับแต่วันนี้ไม่รู้แกเป็นอะไรอ่ะ
ลูกปลา นี่ คบกับโน่มาตั้งปีครึ่งแล้วอ่ะ จะมีแผนแต่งงานกันเมื่อไหร่เหรอ
อะไรนะคะ แต่งงาน พี่คะ สมัยนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ รักกันไม่เห็นจำเป็นต้องแต่งงานเลย
เออพี่ครับลูกปลาหมายถึงว่าเรายังเด็กอะครับรอเราเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยแต่งงานกันนะครับ
ใช่ ยังต้องเรียนรู้นิสัยใจคออีกตั้งเยอะ
ลูกปลายังเด็ก แต่แก ไม่เด็กแล้วนะ ลูกปลา หนูคิดว่า พี่นิสัยดีไหม
ก็ดีนะ
ถึงพี่นิสัยจะดีเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่า พี่โมโหไม่เป็น ถ้าเธอคิดจะหลอกน้องชายพี่ไปวันๆแบบนี้ พี่ว่า เธอออกจากบ้านพี่ไปเลยดีกว่า
นี่พี่หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าให้เราเนี่ย เลิกคบกับน้องชายพี่ไปเลย
ได้ฉันเลิกคบกับน้องชายพี่ก็ได้ แต่พี่ต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ฉัน50,000 บาท ค่าเสียหายที่ฉันเสียเวลาคบกับน้องชายของพี่ไง
พี่ครับ
ไปออกจากบ้านพี่เลย
นี่พี่ทำอะไรของพี่อ่ะ
แกก็ด้วยไป
คุณ พี่ชายผมอ่ะเขาเป็นคนพูดจาไม่ค่อยดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปบ้านผมแล้วอ่ะเวลาพี่ชายผมพูดอะไรอ่ะ คุณอย่าใส่ใจนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันดีกับคุณยังไง ก็ดีกับพี่ชายคุณอย่างนั้น คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ ไป ไปซื้อของให้พี่ชายคุณกัน
No.
พี่ฟูครับ นี่ซี แฟนผมครับ
สวัสดีค่ะพี่
เข้ามาในบ้านก่อนสิ
ครับ
วันนี้หนูซื้อผลไม้และของที่พี่ชอบมาเยอะแยะเลย วันนี้เราสองคนเนี่ยขอฝากท้องไว้ที่บ้านพี่นะคะ พี่กับโน่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน นั่งคุยกันให้หายคิดถึงเลยนะคะ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยเดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ
ไม่ดีมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฝีมือการทำอาหารของหนูเนี่ยยังพอใช้ได้ อีกอย่างหนูรู้ด้วยนะคะว่าพี่อ่ะชอบทานอะไร พริกเนี่ยขาดไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณน่ะนั่งคุยกับพี่ชายคุณไปเถอะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนี่ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จอ่ะฉันเรียก
ซื้ออะไรมาฝากพี่บ้างเนี่ย
โอ้ยเยอะเลยพี่มีแต่ของโปรดพี่อย่างนั้นเลย
พี่คะ ไม่ต้องเก็บหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่สองคนเนี่ยไปนั่งรอที่โซฟาดีกว่า เดี๋ยวทางเนี้ยหนูจัดการเอง
โอเคก็ได้
เออ พี่ฟูคะ คือ พี่โน่เล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ ว่าพี่เนี่ยเลี้ยงพี่โน่ตั้งแต่เด็ก ดูแลเหมือนพ่อคนนึง หนูกับพี่โน่เราสองคนเนี่ย ก็คบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วนิสัยของเราสองคนก็เข้ากันได้ดี คือ ตอนเนี้ย เราสองคนเนี่ย มีแพลนว่าจะแต่งงานกัน แล้วพี่ฟู่เป็นผู้ใหญ่คนเดียวที่พี่โน่รักแล้วก็เคารพ เราสองคน เลยอยากจะขอให้พี่ฟู่ไปคุยเรื่องแต่งงานกับทางบ้านหนูค่ะ
ซีแน่ใจแล้วเหรอ
ค่ะ
ได้สิ ถ้าได้เลิกเมื่อไหร่เนี่ยก็แจ้งพี่ได้เลย พี่อ่ะ จะไปขอซีให้โน่
ได้เลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูโทรบอกพ่อกับแม่ก่อนนะคะ
พี่ฟู่ครับ พี่คิดว่า ซีเป็นคนยังไงครับ
ตั้งแต่ที่เดินเข้าบ้านมา พี่ก็รู้สึกได้เลยว่าซีเป็นผู้หญิงที่ดี มีมารยาทจิตใจดี เป็นแม่สีเรือนที่ดีเลยล่ะ พี่ดีใจกับโน่ด้วยนะที่ได้คู่ชีวิตที่ดี ทีนี้ เห็นแกจะเป็นฝั่งเป็นฝา พี่ก็สบายใจแล้วล่ะ